ปล่อยตัวใหญ่ลงก่อน ตัวเล็กยังไม่มา ตัวเล็กกำลังมา พาเด็กๆมาเล่นน้ำวันนี้ นี่ตัวเล็กอยู่ไหน อ้าวมาแล้วเหรอ นายนั่นขึ้นโน่นเลยนั่นสไลเดอร์ หนาวไหมล่ะนั่นสั่นแล้ว ว่าแล้ว
มีแนวอยู่บ่
ก็สร้างแล้ว นั่นว่าแล้ว น้องมาขึ้นสไลเดอร์ ไปขึ้นสไลเดอร์ไปขึ้นสไลเดอร์ ได้อยู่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 เดี๋ยวพ่อพาไปสมัครว่ายน้ำ ได้อยู่ เล็กๆก็ไม่อยากเล่นนะตื้นๆก็ไม่อยากเล่นนะ ตื้นๆก็ไม่อยากเล่นกับเขานะ
แต่ว่าพ่อ
แหลมทำไมไม่ลงล่ะแหลมทำไมไม่ลงล่ะ เขาว่ายทีละข้างดิมือนะไม่ใช่พร้อมกัน พร้อมกันมันก็ ไปดูคนหน่อย การว่ายเขาว่ายทีละมือสิ ใช่ ไม่ใช่
ต้องไปว่ายแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แบบนั้นล่ะ
ไปไหมล่ะมันหนักอ่ะ
เขาจะไปอย่างนี้มันไม่ใช่ เอาหมาเดินแบบไหนก็ต้องเดินแบบนั้น โอ้
แม่ต้องว่ายแล้วที่ขาอะไรมันจะเมื่อย
อย่าไปเอาน้ำใส่น้อง อย่าไปเอาน้ำใส่น้อง น้องหนาว น้องหนาวอย่าไปเอาน้ำใส่น้องอย่า อย่า น้องหนาวน้องหนาว น้องหนาวอย่าไปเอาน้ำใส่น้อง เนี่ยบักนี่หนาวแล้วเนี่ย ตัวแม่มันเนี่ยตัวหมู เอาหมูเล็กกับหมูใหญ่ ลงเล่นน้ำ เดี๋ยวมันจมทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนี่ย เดี๋ยวจมทั้งแม่ทั้งลูกนะเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไปมันเลิกมันเลิกทางนู้นมันเลิก บักนั้นลงมาว่ายน้ำสิมาฝึกว่ายสิจะได้เป็น พามาแล้วมันก็ต้องลงมาสิ บักนั่นทำอะไรอ่ะขึ้นจำศีลเหรอ ฮะขึ้นจำศีลเหรอ โอ้ แม่ตื่นตั้งแต่6 โมง อย่าสาดน้ำใส่น้องนะ
แขนไม่ยาวทำไม่ได้ ต้องแขนยาวกว่านี้
ได้ไหมฮะ
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว แม่ เก่งแท้ กลับมาลูก
ก็ลงไปที่จะได้ไม่หนาว อยู่แต่ข้างบนก็หนาวดิ
หนาว ลมพัดหนาว
อย่าลงไปนะ อย่าลงไปลึก อย่าลงไปลึก อย่าลงไปไกล อย่าพากันจม
เร็วลงมา ลงมา
ฮะ
พอเรียน กิน ถ้าอยู่ข้างบนหนาวเพื่อ
ถ้าคิดจะมาอยู่บ้านนะครับ มีเงินมาลงทุนนะครับทำสวนน้ำนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ ถ้าเราทำสวนน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะทำเป็นซุ้มๆนะครับ ซุ้มขายของนะครับ ให้คนเช่า นะครับ ขายส้มตำขาย น้ำนะครับ ขายเครื่องดื่มขาย ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรา คิดอยากมาอยู่บ้านนะครับ ให้ทำเป็นสวนน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมาก เราจะต้องทำสวนน้ำ นะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร โอ้อย่างนี้น่าจะโอเคกว่า ลงทุนสัก2-3 ล้าน2-3 ล้านน่าจะได้นะครับ ทุกคนนะครับต้องกินนะครับ เด็กๆเขามาเขาก็ต้องกินเขาเล่นเหนื่อยเขาก็ต้องมากิน นะครับ นี่นะ นี่น่าจะเป็นจะมีร้าน ซาลาเปาขนมจีบซาลาเปานึ่งร้านส้มตำ นะครับ ร้านไก่ย่าง ไปอย่างนั้นนะครับ น่าจะโอเคกว่า เราก็ทำสระนะครับ อันนี้สระผู้ใหญ่ แล้วก็สระเด็ก ที่เล่นสไลเดอร์ นะครับ น่าจะโอเคกว่า ถ้าจะทำธุรกิจที่บ้านนะ น่าจะ โอ้ ไปเปลี่ยนชุดกันแล้วแม่ แม่มึง โอเค แพงมา มา พอ มา มา ไม่ โอ้ย มีสาวฝรั่งมาบาดเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดบ่นี่ฮะ ไปเปลี่ยนชุดมาเล่นกับสาวฝรั่ง ฮะ
กระเป๋าไกล
กระเป๋าก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ อ้าว ทำไมอ่ะ ฮะ ใครไปด้วย เออ เอาไปกับแม่นะ ไปกับแม่นะ พ่อจะเล่นน้ำก่อน พ่อจะเล่นน้ำกับสาวฝรั่งก่อนนะ
ไม่ได้
ฮะ ว่าพ่อเห็นสาวฝรั่งแล้วเนี่ย พ่อจะเล่นน้ำกับสาวฝรั่ง เออ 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 โอ้โห ตาย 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 ไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ แต่ตัวที่สวยหน่อยด้วยเลย